สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้จะพามาดูสวนยางพารา ที่ผมปลูกตรงนี้ แล้วก็นำไม้ป่ามาปลูกระหว่างต้นยางพารา ปีนี้เป็นปีที่3ที่ผมบำรุงด้วยขี้วัว ปีแรกใส่ต้นละครึ่งถุงปุ๋ย ปีที่2ก็ครึ่งถุงปุ๋ย แต่ปีนี้ให้ต้นละประมาณ2กิโลกรัม เอาฟางมาคั่นไว้เพื่อป้องกันชะลอการไหลไปตามร่องน้ำผมเลิกใช้ปุ๋ยเคมีแล้วครับ 4-5 ปีที่ผมมาอยู่ตรงนี้ ตั้งแต่ปลูกปาล์มพวกนี้ปลูกยางพาราพวกนี้ ผมไม่ใช้ปุ๋ยเคมี จะใช้ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายและปุ๋ยอินทรีย์เท่านั้น